ในแบบฝึกหัดที่ สิบเจ็ด นะครับ เราจะสร้างนะครับสัญญาณไฟจราจร วิธีการนะครับ สร้างทำอย่างไรและโปรแกรมทำอย่างไร เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้สัญญาณไฟจะไม่มีเลยพอเรากดปุ่มแดง ไฟแดงก็จะเปิดขึ้นนะครับ พอเรากดปุ่มเหลือง ไฟเหลืองก็จะเปิดขึ้น พอเรากดปุ่มเขียว ไฟเขียวก็จะเปิดขึ้นนะครับ เหมือนในสัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะครับ แล้วก็เคลียร์นี่นะครับ เราจะสร้างแค่ สี่ ปุ่ม แล้วส่วนตรงนี้ก็คือเฟรมนะครับ หลักการคือวาดนะครับ shape แล้วก็ใส่สีมา สาม รูป แล้วก็ซ่อน visible เอาไว้ แล้วพอกดปุ่มนี้ปุ๊บก็ให้ visible แดง กดปุ่มนี้ก็ visible เหลือง กดปุ่มนี้ก็ visible เขียว กดปุ่มนี้ก็ visible false ให้หมดเลยหลักการแค่นี้เองครับ นี่เรามาดูวิธีการ เริ่มแรกนะครับ เราจะวาดเฟรมนะครับเอาเฟรมวาดเลยนะครับ วาดเฟรมเสร็จแล้วนี่ครับ เฟรมหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วใส่สีดำครับ ใส่สีดำแล้วก็พิมพ์ในช่องแคปชั่นว่าสัญญาณไฟจราจร แต่ตัวอักษรต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวครับ นี่ fore color ต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ และจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ คือชื่อสัญญาณไฟจราจร แล้วเปลี่ยนสีดำลากวาดลักษณะนี้ครับนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปจะวาด shape ครับ นี่ shape คือตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ คลิกนี่ครับ วาด จะวาดยังไงก็ได้นะครับเสร็จแล้วเป็นสี่เหลี่ยมเราไม่ต้องตกใจครับนะเราเข้ามาที่ shape นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกให้เป็น Circle เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว การใส่สีนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ก่อน ให้เป็นนะครับ Opaque นี่ แล้วเสร็จแล้วเราใส่สีอะไร เราก็เลือกสีครับใส่สีแดงก็เลือกสีแดง แล้วเส้นขอบก็ให้เป็นแดงด้วย นี่ครับแค่นี้เอง แต่เวลาวาดนะครับ วาดใส่นี้เลยนะครับให้วาดใส่นี้เลย แล้วก็จัดนะครับนะแค่นี้เองครับ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ลบก่อน ทีนี้พอวาดแดง เหลืองนะครับ เขียว แล้วพอเราวาดมันเนี่ยครับ มันจะมีชื่อแดงชื่อ shape หนึ่งเหลือง shape สองเขียว shape สาม ทีนี้ใน form load นะครับ เราต้องไม่ให้สีทั้งหมดขึ้นมา เราก็ไปดับเบิลคลิกไปที่ form load เห็นไหมครับ shape หนึ่ง dot visible เท่ากับ false shape สอง dot visible กับ false shape สาม dot visible เท่ากับ false นี่แหละครับ เราต้องไม่ให้มันแสดง คือเปิดขึ้นมาจะเป็นสีดำหมดเลย แล้วทีนี้มาดูสีแดงครับ เราก็เอา command button มาวาดเลย วาด วาดที่สอง วาดที่สาม แล้วใน command button หนึ่งเนี่ย เราสื่อรู้ว่าปุ่มนี้ปุ่มชื่อสีอะไร นี่ครับ เราก็ตั้งชื่อว่า cmd red นะครับ แล้วเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดง แล้วแล้วเขียนไว้ในนั้นว่าแดงด้วยครับ แล้วอย่าลืมมาตรงกราฟิกนี่ครับ นี่สไตล์ให้เลือกเป็นกราฟิกนะครับ แล้วสีเหลืองก็ cmd yellow และเปลี่ยนสีเหลือง แล้วเขียนในแคปชั่นว่าสีเหลืองด้วย แล้วเปลี่ยนเป็นสไตล์เป็นกราฟิก สีเขียวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น cmd green แล้วเปลี่ยนนี่ green สีเขียวแล้วก็ในแคปชั่นก็เขียว อีกอันหนึ่งคือ clear นี่ครับ cmd reset นะครับ แล้วเปลี่ยนสีฟ้าแล้วเรียก clear และอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่ให้เรียบร้อย ถึงจะมีสีได้ เมื่อครบเสร็จแล้ว เราจะใส่โค้ดนะครับ ทีนี้เราใส่โค้ดแล้วว่าทำยังไง โค้ดก็คือถ้ากดปุ่มนี้ให้สีแดงนะครับ enable ไอ้ visible true ขึ้นมา แล้วก็ไปเลยนี่ ถ้า command red click shape หนึ่งคือสีแดงให้เปิดขึ้นครับคือ true ส่วนสีอื่น สีเหลือง สีเขียว สอง สีเหลือง สาม สีเขียว ให้ false ก่อนครับ แค่นี้เอง เห็นไหมครับ โค้ดแค่นี้เอง ทีนี้พอสีเหลือง cmd yellow คลิก นี่ครับ สีแดงปิด สีเหลืองเปิดครับ true เห็นไหมครับ สีเขียวก็ปิดนะครับ พอสีเขียว cmd green สีแดงปิด สีเหลืองปิด สีเขียวเปิดนะครับ แค่นี้เองครับ พอมาเคลียร์ เคลียร์คือให้ทุกสีปิดหมดเลยครับ คือ false นะครับ ไม่ให้แสดงนะครับ ก็เท่านี้เองครับ โค้ดมันก็มีง่ายๆ แค่แค่สามบรรทัดแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในบทเรียนที่ สิบเจ็ดนี่แหละครับ